ไม่ใช่เป็นไม้อยู่นี่ไม่ใช่เป็นไม้อยู่นี่
โช โช
พอนงนวยเพิ่งถูกหวย แดกมา
โอ้หัวแตกซะมั้งเนี่ย
กราบท่านผู้ชมผมเชิญชวนพรุ่งนี้หอมหวนนะแม่จ๋า
ลิเกหอมหวน
จบจากคืนนี้ไม่มีคะเน ต่อไปเจอแต่ลิเกชลา
ใครวะลิเกชลานั่นน่ะ
เออใครวะน่ะ
ฉันเล่น
กูร้องมั่ง
ปะ
กองทัพปวดแปรแพ้ปนเปิง
แล้วมึงไม่ให้กูร้องอ่ะ
ใจยุ่งเหยิงเสมิงยาง
กูจะโชว์เสียงให้เขาฟังมั่งเนี่ย
ไม่ต้องห่วง เข้ามาเหอะเก็บไข่หมามาด้วย
ขาไม้
ก็มินเยิงย้ำแย่มายืนท้อแท้ หมดท่า แม้แต่จาน้องก็ต้องกระจาง แพ้ทั้งมินยังเสมอยา ต้องพายทับเสียทีศัตรูมากมีตามมา จะขึ้นเฝ้าผู้ชงสองชัย ไม่เลวไหลให้เสียเวลา
ย้อนกลับมาถึงจานอง
มันทุกข์แท้ๆมาแพ้ทับ ต้องก้มหน้ารับโชคชะตา ชีวิตเอ่ย เจ้าจานอง ต้องมนมองแพ้กลับมา จะย้อนลอยถอยหลัง กลับสู่เวียงวัง ดังใจว่า จะเป็นจะตายไม่ไตไม่ต้อง ขึ้นเฝ้าชเวลององค์ราชา
ด้วยมีใจปฏิพักษ์รักต่อนายของตน เป็นห่วงองค์ชเวลองครับมาแล้วครับ สามทหารเสือ
คนเอ๋ยโคชสิงห์
เฮ้ย
ผู้ใหญ่ยิ่งในโยธกา
โอ้โห
ไอ้นี่เขาเล่นเรื่องอะไรเนี่ย
ไม่รู้มันแดกเฉลิมชัยเข้าไปมั้ง ไม่ใช่เป็นไม้อยู่นี่
โจ้
พอนงนวยเพิ่งถูกหวยแดกมา
เอาในเรื่องสิ
โอ้หัวแตกซะมั้งเนี่ย
นี่มึงถือร้องเหอะ เอาเข้าเขาพังไปแล้วเนี่ย
โอ้ย ถูกหวยนะเรื่องแปลก แต่ถ้าหวยแดกเรื่องธรรมดา
โอ้โห เฮ้ยจับ เฮ้ยจับ เฮ้ยจับ
ไม่ใช่ลำดัด
ขอบคุณทุกท่านที่มีน้ำใจ ให้รวยเหลือหลาย อย่าได้โลยลา
อันนี้เต้นโยทินแล้วเฮ้ย
กราบท่านผู้ชมผมเชิญชวนพรุ่งนี้หอมหวนนะแม่จ๋า
ลิเกหอมหวน มาชมกันมาเชียร์กันได้ครับ
ถัดไปอีกวันไม่หวันไม่หวาด กุ้งสุดที่ราชจะตามมา
นี่ ดีมากช่วยเชียร์ เราเป็นลิเกด้วยกัน
จบจากคืนนี้ไม่มีคะเน ต่อไปเจอแต่ลิเกชลา
ใครวะลิเกชลานั่นน่ะ
เออใครวะน่ะ
ชลาแต่ว่าวิชาเยอะเปล่า
อย่าเสียเวลาล้อเล่น ขึ้นเฝ้าวุนเส้นองค์ราชา
เฮ้ย ไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะ
ใครที่ไหนเขาชื่อวุ้นเส้น
เออ กูร้องมั่ง
ปะ
กองทัพปวดแปรแพ้ปนเปิง
แล้วมึงไม่ให้กูร้องอ่ะ
ใจยุ่งเหยิงเสมิงยา
กูจะโชว์เสียงให้เขาฟังมั่งเนี่ย
ไม่ต้องร้อง เข้ามาเหอะเก็บไข่หมามาด้วย
หาไม่
เป็นห่วงเธอจอมเจ้าป่านนี้คงเศร้าไม่สางซา ชเวลองต้องมองมน สุดจะทน หมดท่า เป็นห่วงพระองค์ท่าน จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ จะรีบเข้าเฝ้า ช่วยแก้ไข รักษาหัวใจ ราชา
มินยังเสมิงยาและจานองหมายเดินทางขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านชเวลอง
ย้อนกลับมาถึงองค์จอมกษัตริย์ชเวลอง